แม่นหยังพี่อ้าย
คล้อง
ข้องหยัง
คล้องกะปอม
บักขามเด้นั่น
บ่
เออ โอ้ย สิพาข่อยไปคล้องกะปอมไส
พู้น มาเบิ่งไว้เด้อมื้อวานนี่ แล่นยาบๆ อยู่ หลายอีหลีแถวนี้
พุ้นน่ะบ่
เอ้ย ตำใส่บักม่วงนี่ ตบหูแปดเทื่อก็บ่ลุกตั๊ว แซ่บหลาย
ไปเบิ่งซั่น
ผักกะเดาบาดนี้
แม่นหยังอ้าย
หากะปอม
นี่ดอกต้นนี้ คือได้ผิวปาก
เอ้า เอิ้นกะปอมเด้เลย
บ่
บ่ผิวมันสิมาติ หวานๆ มาพ้อ บักหลายเด้ดิ
อ้ายมากับไผมื้อวานนี่
มาผู้เดียวนี่ล่ะ
แม่นบ่ บ่แม่นมากับน้องเมียผู้ใหญ่บ้านบ่
บ่ล่ะ อีหลันมาสิออกมาฮ่มมาแดดจังซี่ อยู่แต่ในห้อง
ดีเนาะ มันค่อยได้ไปตากแดด ตากลม
คือว่า
ข้อยเลยอยากเป็นน้องเมียผู้ใหญ่บ้านให้
น้องเมียผู้ใหญ่บ้านสิมาอีก
มามื้อใด
ผู้ใหม่เด้ ว่ามื้ออื่นมื้อใดว่าซั่นเด้ ได้ยินลาวเว้า
มันสิมาเฮ็ดหยัง
เอ้า เขาก็สิมายามบ้านน่ะเนาะ
มาหาผู้ใหญ่บ้านข่อยบ่
โอ้ เออ
แม่นหยัง
น้องเมียเพิ่นมาก่อนผู้ใหม่ เดี๋ยวกูสิเปลี่ยนดอก
เจ้าสินำเขา
บ่ล่ะ ไปเว้าไปทั่วเนาะ เออ
แม่นหยังพี่อ้าย
ใส่ๆ มื้อวานนี่คือต้นหนึ่งอยู่นี่ แล่นขึ้น โอ้ย
มันต้นพุ้นบ่
ใส่ เออ ต้นนี่มื้อวานนี่สองโตพุ้นเด้
บ่
อุ้ย ผู้ ผู้ โอ้ย บ่ถึง อีหล่าขึ้นนะ ขึ้นไปคล้องเออ
ข่อยขึ้นน่ะ
เดี๋ยวสิยื่นไม้ให้
เจ้ามาดันดาก
พี่อ้ายปวดขาขึ้นบ่ได้ดอก
เจ้าดันข่อยแน่ ดันพี่ ไปจั่งใด
ขึ้นเลย เคยตกบ่
บ่แล้ว
เออ ตกลองเบิ่งแหน่
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ โอ้ย
เห็นบ่ เห็นบ่
ข่อยบ่กล้าขึ้น ได้พี่อ้าย
พู้น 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 เห็นบ่
โอ้ย
น่า ป๊าด เห็นบ่
ไส
แหล่เอ็นเอ็นอยู่นั่นแหม
แหล่เอ็นเอ็นอยู่ไส โอ้ อยู่นั่นบ่ เจ้ามาขึ้นเบิ่งดูล่ะ
ตัวหนึ่งตอดเงางุกงุกอยู่ทางหลังพี้
ตัวหนึ่งบ่
พู้นแม่ พู้นแม่ ขึ้นอีก
มาพี่อ้าย เอามา ข่อยเห็นแล้วนี่ เอามาแม่
พี่อ้ายก็เห็นคือกัน
เห็นอีหยัง
ฮะ
ฮะ
เห็น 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 เห็น
เห็นหยัง
กาง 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 กางเกง เกง เกงใน คือบ่ใช่แน่
เอ้า เจ้ามาเนี่ยบางอย่างข้างล่างข่อย
เอา
โอ้ย เอาหนี มาเอาข่อยลง
เออ
ข่อยลงบ่ได้
ลงบ่ได้ก็ถ่าอยู่หั่นละ
ถ่าจังใด
เออ
ลง ข่อยสิลงจังใด
เดี๋ยวขามานี่ ลงทางเก่า เอ้ย โอ้ย
เจ้าขึ้นดูล่ะ
เออ
ข่อยเห็นอยู่นั่น เจ้าขึ้นให้ข่อยแหน่
โอ้ย บ่ขึ้นแล้ว
เป็นหยัง
มันเห็นแล้ว
พี่อ้าย พี่อ้าย เจ้าเบิ่งดูนั่น ตัวนั้นน่ะ เออ เออ
ไส
ตัวนั้นแหม มันบ่มีเกล็ดพร้อมเด้นั่นน่ะ
เอ้า กะปอมไหนสิบ่มีเกล็ด
กะปอมก่าคอแหล่ เห็นบ่
บ่แล้ว
เห็นบ่พี่อ้าย เห็นบ่
ไส
นะ เห็นอยู่บ่
ฮะ
เห็นบ่ เห็นไป
ไส
นั่นแหม เห็นบ่
เฮ้อ
เห็นไปพี่อ้าย
โอ้ย
สันละอย่าท้วงข่อยบ่ใส่เกงในดีหลาย
หามึงเอ้ย
ไปเด้อ
มันกะปอมคอแหล่
คอหยัง
กะปอมทะเลกูตัวนี้
โอ้ย
โอ้ย ตายแล้ว ขาดแล้ว โอ้ย โอ้ย อีดื้น อีมึน อีหยาบเอ้ย ยังโพด มึงโพดเนาะ